สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ Isuzu สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้จะพาไปชม สี่ ประตู HI-LANDER ตัวสูงนะครับ เกรด ZP นะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับของเกียร์ธรรมดานะครับ ก็คือมาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่นะครับ สองจุดสอง DDI MAXFORCE นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับอยู่แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ โบไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถือว่าแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เร็วขึ้นครับ อัตราเร่งดีกว่าเดิมนะครับ มาดูครับ ออปชั่นตัวนี้ก็จริงๆแล้วคือมันใกล้เคียงกับตัว Z นะครับ แต่วันนี้จะพาชมก็คือว่ามันมีอะไรที่เหนือกว่าตัว Z นะครับ ตัวนี้นะครับไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟ Daylight นะครับ มาพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ให้จากโรงงานมานะครับ ช่องระบายอากาศ Air Curtain มีให้พร้อมนะครับ วันนี้พาชมเป็นสีใหม่นะครับเทาเอลบูทนะครับ ตัวนี้ครับเป็นสีใหม่นะครับ จุดเด่นของเกรด ZP ก็คือได้ล้อนะครับ ตัวนี้เท่าเทียบเท่าเกรด M เลยนะครับ Max สิบแปด Two Tone นะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับเนี่ยครับตัวนี้จะเหนือกว่าตัว Z นะครับด้านข้างจะเขียนคำว่า Highlander นะครับ ตัวนี้ครับ กระจกด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวให้นะครับ ตัวนี้เลยมีบันไดข้างให้นะครับ มือจับโครเมียมนะครับ ตัวที่เหนือกว่าก็คือมีกุญแจ keyless นะครับ เนี่ยครับมีมีมาให้เลยนะครับ แล้วก็แผงข้างก็จะเป็นเนี่ยครับหนังแล้วก็มิอุระดีไซน์นะครับคอนโซลดำนะครับ สลับบอลนะครับเป็นแบบมิอุระดีไซน์นะครับ จุดเด่นอีกตัวนึงคือจอสัมผัสตัว ZP เนี่ยจะเหนือกว่า Z ก็คือเป็นจอสัมผัส เก้า นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็ Air Auto นะครับ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ สะดวกสบายแล้วก็ Push Start นะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานตัวนี้เหนือกว่าตัว Z นะครับ ลูกค้าที่ซื้อเพราะว่าชอบออปชันตัวนี้นะครับ แล้วก็เบาะหนังนะครับดำแล้วก็ลายใหม่นะครับ ลายผ้าใหม่นะครับ มาดูตอนสองนะครับ นี่ครับก็แผงข้างเป็นหนังนะครับ เดินด้ายสีบรอนซ์นะครับ พักแขนเป็นดำเงานะครับ แล้วก็มือจับดำนะครับ เพดานดำนะครับ มีลำโพง tweeter ให้นะครับ ที่คอนโซลกลางก็จะมีแอร์ให้พร้อมนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี สะดวกสบายนะครับ เบาะหนังดำนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายนะครับ ชุดไฟท้ายก็เป็น Triple Armor แอล อี ดี นะครับ สีเทาเอลบูทใหม่ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามแล้วก็กำลังนิยมสูงสุดนะครับ กันชนท้าย built-in นะครับ แล้วก็มือจับกล้องหลังนะครับ นี่ครับ แล้วก็โลโก้นะครับใหม่นะครับ สองจุดสอง DDI MAXFORCE แล้วก็เกรด ZP นะครับ ตัวนี้คือจะติดไปที่ตัวฝาท้ายด้านขวาของตัวรถนะครับ ชุดไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี นะครับ นี่พาชมรอบๆคันด้านขวานะครับ มาชมล้ออีกครั้งหนึ่งครับของตัว ZP นะครับ ตัวนี้ก็เหนือกว่าตัว Z ตรงที่ล้อเนี่ยครับ เป็นล้อ two-tone ปัดเงานะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ยางก็จะเป็นเท่ากันนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามไล่ฝ้านะครับ มีให้พร้อมแบบนี้เลยครับ มือจับจะเป็นโครเมียมพร้อมกุญแจ keyless นะครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับมีมาให้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ชุดควบคุมกระจกข้างจะเป็นพับไฟฟ้าให้นะครับมีมาพร้อมนะครับแล้วก็เบาะผู้ขับขี่อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัว Z ไม่มีครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเนี่ยครับ ครับอันนี้เป็นพาชมภายในของตัวท็อปสุดเกียร์ธรรมดานะครับของรถตัวนี้นะครับพวงมาลัยพร้อม multifunction นะครับ cruise control นะครับแล้วก็มาตรวัดแบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับ นี่ครับอันนี้พาชมภายในครับ ปุ่มปรับไอเสียมีให้พร้อมนะครับเป็นมาตรฐานยูโรห้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับพาชมนะครับสีเทาเอลบุสใหม่เกรด ZP นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นแล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือติดต่อที่ TikTok Facebook YouTube สมนึก isuzuonline นะครับเบอร์มือถือได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่งครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ
Moving too fast for ya. Slip too smooth for ya. Beat. That beat.